เฮ้ยเขาเดินรถทางเดียวพี่ฮัลโหลโอ้ยหิวข้าวจังเลยไปหาข้าวกิน ดีกว่าร้านเขาเปิดหลือยังเนี่ยร้านเปิดยังไปถึงเนี่ย<ป>จะได้กินหรือเปล่าไปนี่ยังไม่เปิดเรียบร้อเลยเป็นตลาดน้ําเลย <c oughs> เดินหอบ <c oughs> เดินหอบซะนยนย ระบบยัดเหรอมันเป็นระบบแมนนวลเหรอไม่ระบบแมนนวดอ่ะถ้าไม่ยัดไว้มันจะลวนนีพี่น้องแกเปิดไฟเลี้ยวลืมไว้เลยเนี่ย แล้วเราก็งงว่าแกจะเลี้ยวหรือไม่เลี้ยวไงประเด็นเนี่ยเปิดไปเลี้ยวทีไหมครับตกลงจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยโอ้โหคนนำอะไรกันครับนี้ ไฟเลี้ยวทิ้งไว้ทำไมอ่ะโอ้ตั้งแต่นู้นแล้วเนี่ยเลี้ยวบนขวาไงโอ้โหเอ้ทำทรงเหมือนจะเลี้ยวซ้ายแต่เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็งงไปทางไหนหตรงเหรอ ข้างหนอ่ะฮะอ่าวเลยร้านห่าทุกคนว่จะได้กินไหมเนี่ยร้านเขาเปิด9ก้าโมงตอนนี้จะ9ก้าโมงแล้วแล้วขับวนไปวนมาเดี๋ยวคงได้กินเลยพอดีร้านเปิด เฮ้ยเขาเดินรถทางเดียวพี่ฮัลโหลข้าวหมูกอ๊อบไมอว่าหมูกอ๊อบกอบอยู่ตรงไหนอ่ะมันก็ไม่มีแล้วนะ จำไม่ได้ฮัลโหลอโอ๊ยหนอจำทางไม่ได้จะได้กินข้าวไ้เนี่ยหิวแล้วด้วยนออาสาพาไปหลงนะครับผมขนาดเคยมาแล้วก็ยังจําไม่ได้ dài mong mấy hiện dài mấy chị Three days later. อินเลิฟอ <laughs> e. <laughs> ินเลิฟเดี๋ยวพาไปยิงคู่รักมันไหวเห็นเป็นรักกันแล้วมันไหวเหม็นความรักนะครับเดี๋ยวตามไปยิงคู่รักตามไปยิงคู่รักยิงวอไม่แต่ยิงวอยิง Sampai <laughs> <laughs> jengkurak ไปคาเฟ่ตัวเงินตัวทองต่อนะครับทุกคนช่วงบ่ายตอนนี้บ่ายโมงสิบนทีห่างจากที่นี่ประมาณ39กิโลนะครับช่วงบ่ายเราก็จะไปพักผ่อนกันที่นั่นนะนั่งรับลมชิวๆ อากาศอย่างนี้ด้วยนะร้อนขาสุดๆ oh! ยิงกันานาดนี้ว่ารถเก๋งข้างแม่งมีสะดุ้งว่างไงขี่มาดีๆต้องมักต้งปังอะไรเ่ย ิปนี้ไรย,ยิงคู่หลักว่ะทุกคนไอ้ที <laughs> <laughs> ตัวเงินตัวทองอีกร้อยเมตรโอเคเดี๋ยวเราแวะพักผ่อนที่คาเฟ่ก่อนนะครับก็ตอนเย็นถึงจะเดินทางกลับบ้านเรา <Yahoo! S 2> เอา้าวบอลกันได้หนาลอยอยู่ตรงนี้เหรอเฮสวัสดีครับ ตัวเฮียคาเฟ่เลสโก้อีกร้อยเมตรไปทางไหนลรบัน จะจอดตรงไหน,นคาเฟ่ตัวเงินตัวทองแล้วทุกคนเ,เนั่งเล่นพักผ่อนกันอยู่ที่นี่แล้วกันตอนเย็นค่อยกลับ โอ้ยจอดลูกรักตากแดดหนือมวะก็คงต้องแดดแล้วแะทางนั้นก็ทราย <c oughs> โอ้ยมีเสียงกาด้วยวะ่ะทำไมมันตรงจังไงบอลมาแล้ว Yeah. so misunderstood if she wanted then i let her everybody knows if i want her then i get her she gave me that look if she, she clever I think I do it good no i think I do it great they would do it if they could they can't do it so they hate everybody wanna look but nobody wanna play stealing eyes like a crook while i put it on display i don't do it by the book no i do my own thing that's why every single hook got am singing like me